เร็วมาก
สุดท้าย พรรคเพื่อไทยเบอร์29เบอร์29เรามาเล่นเกมกันก่อนไปดีกว่า
โอเค
29วินาทีทำไมเราต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์29ขอให้เกียรติคุณเศรษฐาก่อนดีกว่าฮะ เชิญฮะ29วิเริ่ม
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเรามีอดีตมานะครับตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเราพิสูจน์ให้เห็นว่านโยบายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคหรือว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยสามารถทำได้จริงนะครับแล้วก็นโยบายใหม่ๆของเราไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอล 10,000 บาทหรือว่าเติมเต็ม 20,000 บาทต่อเดือนให้กับทุกครอบครัวรายได้ขั้นต่ำเป็นนโยบายที่ take care เรื่องปากท้องได้อย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องของ สิทธิเสรีภาพในการเลือกเพศสภาพสิทธิเสรีภาพในการเลือกที่จะเป็นทหารหรือไม่เป็นทหาร นโยบายหลักๆเหล่านี้
อ้าวน้องอิงฮะทำไม จะต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์29เริ่ม
เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ ไม่ต้องรอลุ้นค่ะ เลือกเพื่อเปลี่ยนทันที เลือกคนที่ทำงานเป็นทำมาแล้วในอดีตเคยแก้ปัญหาให้พรรคเพื่อให้ประเทศทั้งประเทศมาแล้ว นโยบายเราเป็นนโยบายที่กินได้ อนาคตต่อไปเนี่ยเราสนับสนุนทั้งเรื่องสตาร์ทอัพทั้งเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ เพิ่มโอกาส ให้กับประชาชนทั้งประเทศนะคะ แล้วก็เรื่องยาเสพติดที่เราประกาศไว้ภายใน 6 เดือนยาเสพติดจะหายไปกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอนพรรคเพื่อไทยรู้และทำเป็นค่ะ Best
นะ เขาก็บอกว่าถ้าสมมติมีอะไรที่แปลกๆมันจะไม่ดีน้องอิงแต่อีกหนึ่งข้อหาเคยอ่านคอมเมนต์ป่ะเผอิญตัวเองได้มีโอกาสอ่านคอมเมนต์เขาบอกแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยอ่ะอาศัยนามสกุลออกมาเป็นนายกนามสกุลชินวัตรน่ะไม่มีวันนี้ได้ถ้าไม่มีประชาชน support
อันนี้นะนี่คือเรื่องจริงพรรคเพื่อไทยอะค่ะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าประชาชนไม่ support คือถามว่าชินวัตรเนี่ยทำไมต้องชินวัตร เป็นชินวัตรเพราะประชาชนเลือกค่ะชินวัตรไม่ได้ซื้อมา ที่คุณพ่อคุณอาได้เป็นนายกชินวัตรไม่ได้จ่ายตังค่ะ ประชาชนเลือก นะคะคือถ้าตำแหน่งนายกมาซื้อขายกันได้เนี่ยมันก็คง ไม่ใช่เป็นแบบนี้ค่ะแต่คือเรามาได้เพราะประชาชนเลือกเท่านั้น นะคะไม่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนยุบไป2รอบตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน เรากลับมาได้แล้วชนะการเลือกตั้งเป็นเพราะประชาชนเลือกค่ะ ไม่มีสิ่งอื่นใด